สองสองพี่สอง
ข้างบนปะ
ผมมาเจ็บ ไปข้างบน
ตาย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 
อ้าวผมจัดการเองพี่
<laughs>
ไม่ได้แล้วมั้ง
อืม
เป็นไงเย็ดเปียด
ครับดีตรงนี้หนึ่งหนึ่งกับกิ๊กดีตรงนี้ทำไมเกือบเหมือนกันเอ้า
RRQ
รีโหลดมาแล้วทามมิ่งแล้วเป็น D2E ทำได้ดี
D2E
ถอดเรียบร้อยครับ
เห็นแล้วและเห็นลายวูเลยว่าเฮ้ย
เป็นไรกันแล้วดูเป็นไรกันแล้วดู
ทำปะวะ
ไม่มีคนนะ
เดี๋ยวรอ
ขาดหมวกมาบาสมากับพี่หน่อยดิ ข้างหน้ามันมีคนไม่อยากวิ่งไปคนเดียว
โอเค
Okay.
เนี่ยผมอยู่เนี่ยกับพี่เนี่ย
แต่พี่ไม่มีหมวกอ่ะ ไป
หมวกหนึ่ง
หมวกหนึ่งอ่ะมีเกาะยัง
น่าจะแถวใกล้ๆอิฐ
Watch out!
มีแล้ว
ไม่มันยิงกันอยู่
สาม แต่มึงนะผมว่าผมขึ้นไปแจมได้วะน่าจะได้คิวด้วย
Wow.
เหมือนอยู่ตรงถนนเลย เออจริงด้วยใช่ใช่ใช่วิ่งเข้าตึกอิฐไปแล้วพี่
ลองดูลองดู ตึกอีกขวาเหรอ
ใช่ นี่
Enemies ahead!
อิฐหน้าเราเลยเนี่ย
คนเดียวเหรอ
เออใช่เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงมันฟาร์มอยู่ใช่ใช่คนเดียว
ได้ยินแล้ว
เอ้ยคนหนึ่งหรือสองคนวะ สองสองพี่สอง เจ็บพี่3 เม็ด
รถไฟปะรถมันมาเติม
มีรถมา
พี่ออกอ้อมขวานะ มันอยู่ในตึกนั้นหมดเลย3 คน น่าจะนะน่าจะ
ใช่ใช่
ชัวร์เลยคือ2 คน น้องอีกหนึ่งน้องอีกหนึ่งต้องทำแล้ว พี่มาแล้วพี่เดินอ้อมมาแล้ว
มาผมเข้านะ ผมเข้าแล้ว อยู่ข้างบนปะวะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยพี่ที่มาเช็คในห้องกับผมหน่อยดิ ข้างบนพี่ข้างบน
บนใช่ปะ นั่นแหละแต่พี่
เฮ้ยพี่หน้าผมนะ
สวยสวยสวย
นี่หน้าเบสสองตัวเห็นละรอ
แป๊บนึงเติมไม่ทันเติมไม่ทัน
ห่างนะ
ข้ามเนาะ บ้านนี้อีกตัวหนึ่ง
มาพี่
โอเคโอเค
ตามผมอยู่ปะ
ตามแต่ห่างนะห่าง50 เมตรเนี่ย
หลังบ้านเหรอ
ใจเย็นเติมไม่ทันแล้ว
เออพี่เดี๋ยวรอเนินผมเชิงได้อยู่
นะเดินแล้วเดินแล้ว ออกมันออกไปด้านนอกบ้าน
อยู่หลังคอน
ขวาตัวหนึ่งขวาตัวนึง บนบ้านบนบ้าน น็อกอะ
เจ็บเจ็บ
ข้างบนปะ
ผมมาเจ็บ ใช่ข้างบน
ตาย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 
อ้าว มันปาดักประตูแล้วมันก็กระโดดลงมา
ไม่ไม่ไม่อันนั้นไฟพี่ไฟพี่ที่ปลาดัก
อ๋อ
มีคูณสี่เหลือนะ ไม่มีคนวิ่งมาว่ะ
บอทผมว่าบอท
บอดบอด คูณสามคูณสาม
เดี๋ยวผมไปหารถกัน
โอเค ไปด้วยไปด้วยเพื่อความปลอดภัย
เอา
เฮ้ยมีคนวิ่งอยู่บาสเห็นเปล่า คนนึง
บอทปะผมว่าเหมือนบอ
ไม่รู้
ทพี่บอทเออนี่ไงบอท เดี๋ยวผมจัดการเองพี่
<laughs> นี่มีรถซิ่งอยู่นี่
โอเค น็อก
ใครอยู่ด้านนอกครับ
โอเค
มาแล้วมาแล้วอยู่ด้านบนอยู่ด้านบน
คนพี่คน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยอยู่ข้างบนสวย
เออเหี้ย
เดี๋ยวอ้อมให้
ผมล็อกอยู่
หมดเลยใช่ปะ
ไม่หมดไม่หมดอันนั้นบอท
มันวิ่งมันจะวิ่งออกมันจะวิ่งออก โอเค
โอ้เกือบไม่โดน
เฮ้ยมีคนยิง flare เพิ่งยิง flare เลยเดี๋ยวพี่รีบไปก่อน
ครับปะ
มันยิงพี่นี่อะไรวะ ลอส โอ้ มันยิงที่ลอสมันยิงที่ลอส ขับตามถนนมานะ
โอเคกำลังไป
โอ้โหอย่ายิงหลังล้อเลยมั้งน่ะ เฮีย หน้าพี่เลยว่ะ ไอ้เฮียกูโดนมันขับไล่เอาไปก่อน
รถกลับมาพอเป็น
เออมันขับไล่มันขับไล่
ล้อจอดเนินรอพี่ได้
Excellent work.
ล้อจอดเนินรอพี่
ฮะ
ล้อจอดเนินเนี่ยรอพี่เลยไล่พี่มา
มาแล้วมาแล้วมาทางนี้แล้ว มาทางนี้
Enemies ahead!
เข้ากระดังมันเข้ากระดัง สวย
เออโอ้ยเหี้ย
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
โอ้ยโอ้ยสัตว์
มันยิงจากไหนอะ
Enemies ahead!
เฟียสกลับ
มันหนีมันหนีมันหนีเข้าไปนี่ ละ
Enemies ahead!
กี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ตาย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 แล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่
น็อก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 
แม่งสูง ไอ้สัตว์
โอ้ยนั่นจัด
เฮ้ยแฟร์กันสองลูกหน้าผมนู่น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 เจอ
Marked a location.
ไหน
Enemies ahead!
นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นเลย
Watch out!
นี่นี่นี่ mark เหลือง
ไม่มีรถไฟด้วย
เดี๋ยวรับเดี๋ยวรับ
อ๋อมี ตรงนู้นก็มี ไฟกัน
Enemies ahead!
ขอบคุณดาว 20 ดวงนะครับ
เอาแฟร์กันสองลูกอะ mark เหลืองผมอะ
น้องพี่โอ้โหเอาแรงไหนไปร้อง กำลังไปกำลังกลับไป
มันนอกวงว่ะ ควันหายไปแล้ว กลับไปไหนวะ ไปลูกพี่ดีก็ได้พี่
ลูกพี่มันก็ลงไปแล้วนะ
ไม่เห็นรถแล้วอะ
ลูกพี่มันลงแถวนู้นอะแถวลอสอะแต่อยู่ด้านนอกของลอสอะ
แล้วนี่บักกี้ใครอะ
ตามมาดิ เฮ้ยอ๋อเจอแล้วแฟนการมันยิงอยู่ที่นี่
อ๋อเห็นละ มันจอดล่างเนินป่าวะเราเสียเปรียวเนี่ย
ไหน
วิ่งชิดเปียส
เฮ้ย flare gun ยิงอยู่ที่นี่โอ้ยกูโดนกูโดน กูโดนกูโดนกูโดน
กำลังไปพี่
ที่นี่มีคนตรงนี้
มากำลัง
flare gun ยิงอยู่ด้านหน้าเนี้ยเต็มเลย mark เหลือง
โอเคครับกำลังไปพี่
แต่ว่า buggy มานะพี่
ที่นี่คนเดียวนะ
ไม่มันอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง
ไกลนะ
Enemies ahead!
เออเออ
ยิง buggy
Enemies ahead!
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ตายแล้ว
Enemies ahead!
เพราะว่ามันแล้วเห็นปะตัวเดียว
อยู่ตรงที่ mark อยู่ตรงที่ mark
น่าจะได้ น่าจะได้หนึ่งน็อก
ตัวเดียวนะตัวเดียว
น็อก
เฮ้ยมีมาหน้าพี่ตัวหนึ่งว่ะ
ไม่น็อกก็เจ็บอ่ะ
สอง
หน้าพี่ตัวหนึ่งหน้าพี่ตัวหนึ่ง
รอก่อน มันเน็ตดับ
มันชีพี่ตัวหนึ่ง
โอเคพี่แป๊บนึงนะจะเคลียร์ตัวนี้ก่อน
มากัน
เฮ้ยยิงเพื่อนน็อกได้ไงอะ
เฮ้ยมันโดด
ต้นไม้มันโดน
สวยสวย
เม็ดเดียวสวย
หน้าพี่มันหนีกลับไปแล้วมันหนีกลับไปจิ๊กซอว์แล้ว
ปาหัว
เดี๋ยวผมไป
อ๋อเพื่อนอยู่
เอ้ย
ดึงพลอยก่อน
ข้างนอก
มันหนีกลับไปนี่มันหนีกลับไปนี่ mark ส้มไอ้ตึกใจเย็น mark ส้ม
สวัสดีครับป้าสวัสดีครับ ไม่เอ้ยวันนี้อยู่ครบแก๊งขาดพี่เมย์คนเดียว
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่อิดนี่มันเข้าใจเย็นได้เข้าใจเย็นนี้ได้
Enemies ahead!
เดี๋ยวผมเอารถแป๊บ
กำลังวิ่งมา
มันเข้าใจเย็นไปแล้วมั้งนะ
อยู่ตึกไหนพี่ขออีกที
มันอยู่ตึกนี้แล้วมั้ง
Enemies ahead!
ตึกใจเย็นอะตึกใจเย็นข้างหน้านะ
Enemies ahead!
อ๋ออยู่ในใจเย็นใช่ไหมโอเค
เฮ้ยผมเปิดได้หนึ่งว่ะ
เอาเปิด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  เออนั่นแหละไอตัวนั้นแหละไอตัวนั้นแหละ
น็อก ตัวนี้น็อก
Watch out!
จะชิดมันละ ว่าเห็นมันตรงไหนวะ
ตรงนี้มีคนนะตีหนึ่งยิง flare gun ไว้
มันนั่งเปิดเราอ่ะ
mark ส้มยิง flare gun ไว้ตีหนึ่ง
Enemies ahead!
เปิดนิดนึง
ใจเย็นนะเก็บไปได้ยินเสียง
อ้อมไปดักมันหน้าวงได้ปะ
Enemies ahead!
ได้นะ
ไปดักมันหน้าวงหน่อย
ไม่ได้บัง
มันอยู่ไหนก่อนอันดับแรก
รถมันอยู่ด้านหลัง
โอ้ยเหี้ยคนยิง
ออกหลังแล้ว
ตายตายมันจะตายโหเกือบตายรถเกือบระเบิด
ต้องไปดักมันหน้าวงอ่ะ
วิ่งออกหลังไปอ่ะใจเย็นอ่ะ
มันเข้าวงทาง
ต้องวิ่งไปละ รถระเบิด
ไม่มันวิ่งออกไปทางเนี้ยเมื่อกี้ไม่เห็นอ่ะวิ่งไปทางเนี้ยทำไมเขียวอ่ะ
มันทิ้งรถไปเหรอ
วิ่งไปมาเขียวตัววิ่งไปตัวหนึ่ง มันกระตาเลย
งั้นเอารถโอ้โหวงมาละพี่มีรถอยู่นะ
ไปมีรถไปนั่งเนียนหลังรถเนี่ย
มีรถกระบะเหมือนกัน
โอเคโอเค รอดักแม่งก่อนเดี๋ยวแม่งจะออกรถเฮ้ยมันขึ้นรถแล้วคนนึง เฮ้ยเชี่ย
ออกไปแล้วตัวหนึ่งอ่ะเจ็บหนัก ไม่รับ พื่อน บอกเลยไม่รอด โอ้ยเฮียผมไม่รอแล้วผมไปแล้วโอ้โคตรไกลเลยเนี่ย
วงไกล
ไปแล้วเข้าวงดีกว่า
ไม่ได้แล้วมั้ง
เจอกันในวงนะ ไปแล้วโอ้โคตรไกลเลย
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมเอาบักกี้ไป ผมให้ดูมั้งดิเดี๋ยวนี้เด็กแก๊งนอนเร็วน้องอ๋อ
เอาพลอยไปด้วยนะ
อืม
ไงเย็ดเปียดเรียกกับค่ายไม่เลข
เฮ้ยดีตายโซนนะ
ไม่ตายไม่ตาย
แต่พี่เมย์นอนดึกเหมือนเดิมดูบอลอยู่
นี่กูตายคนนี่เหรอไม่ตายโซนไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบปล่อยเลยปล่อยเลย
ทุบได้ปะ
ถ้าคนเหลือเยอะนะเหลือ10 กว่าคนเลยเนี่ย
ไปเลยไปเลย แม่งเอ้ยถ้าเมื่อกี้มีเนตอ่ะคือได้เลยแต่เมื่อกี้มัน ไม่มีเนต ยังฆ่ายังไม่ได้คิด ยังไม่มันยังไม่ตายนะตีนั้นอ่ะ
เฮ้ยเฮียลืม
มันบวกกันอยู่นะวันนี้
บอลบอล
ทำไมอ่ะรถคว่ำเหรอโอ้โหโอ้โห
ขับรถดีมาก
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตายคน
ไปได้
<laughs> ไม่ตายโซนตายคน
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ควันขึ้นนะ
เฮ้ยมันบวกอยู่หน้าเฟียสบัสผ่านแล้ว
ควันขึ้นนะ
โดนยิงโดนยิง
ด้วย
เอ้ยคุณพลอยโดนยิง
เนี่ยมีข้างบนด้วย
โอ้ยเฟียสโดนยิง หายเฟียสต้องอยู่กับพ่อมันละ
กำลัง วง
เหลือตีบ้านบัส
เอาตาย
เหลือตีนี้เหลือตีนี้ตีหนึ่งบ้านมาเขียวมาเขียว
มักส้มมักส้มเออมักส้มมักเขียว
เมื่อกี้ทำไมรู้สึกเหมือนโกดังฟาร์ม
ปักกี้ใครเนี่ย
พลอยไม่ไปหรอ
พับจี้เพื่อนพับจี้เพื่อน
ไม่เอา ไปเลย
เออตรงนั้นอ่ะมาข้างล่างบ้านอ่ะ มีอีกตีหนึ่งตีเดียว ไปแล้ว
อยู่บนหลังคาเอ้ยเดี๋ยวผมจีบยิงบนหลังคาให้
น็อกบนหลังคาน็อก
เอาเหรอ
พานอกละ
เฉียบ
น่ารักจังเลย
หมดปะ
หมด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 
แต่เมื่อกี้สะดุ้งเลย
มีรถป่ะเนี่ย
เมื่อกี้ข้างหลังเรายิง
รถเราไม่มีแล้ว
ให้ปักหมุดเปล่าให้ปักหมุดเปล่า
ข้างหลังตรงไหนวะ
ปักให้ ลงกี่โมงอ่ะน่าจะลงตี
พี่โก้ไปไหนพี่บาสไม่ทราบเหมือนกันครับว่าไปไหน
2นะ ตี 2น่าจะลงนัดกับบาสไว้มา2 ชั่วโมง
ไม่มีเครื่องร่อนวัดโชว์เครื่องร่อนเกมใหม่
Enemies ahead!
โอ้โห โอ้แตกผมว่าแตก
ข้างหน้าข้างหน้า
หน้าเราสองตัว
หรือไม่งั้นภาพก็จะปรับลดลงเป็น144กับ 1080
หนึ่งพลอยในหลุมอีกตัวหนึ่ง
เชีย
โอ้โหนึกว่าไม่ตาย
วิกฤตเลย ไม่น็อกนี่คือวิกฤตเลยนะ
เดี๋ยววิกฤต เขินเลย
ก็ต้อง ทำจริงๆว่าเวทเป็นอะไร อ่ะ